ติให้หมู่ฝูงข้าน้อยได้รวยล้นคู่สุคน ขอให้โลกหลวงพ้นทุกข์ก้อนใหญ่ภัยพิบัติ ข้าจัดมันโลคาอย่าให้มีมาไกล ขอจงบันดาลให้สุขสำบายหายทุกโศกประชบโชคลาภเลินรวยล้นดอกเลินไหล ขอให้สำเร็จได้สรรพสิ่งสลิงคารบริวารได้อาศัย ได้เพิ่งพาพันลาโย ได้เสกสู่คุณคำนำพระพุทธศาสนาขออำนาจคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า อีกทั้งคุณเทพพันดาเจ้า ให้มาข่าว ว่าซอยกันนั่นดอกนา พระคุณเอ๋ย โอ้ยนอ นอ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม
กล่าวอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังทิโจ มหา เต โช ธัมมจันโท ระสา โร สังฆตา รัตโน เส โท อัมเพ รักขันโตปา ยา เน สังสยังสุ ภะคะวา Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena sotthi te
พิธีพุทธาภิเษก สมเด็จพระพุทธเจ้า
hotu sabbadā.
5 พระองค์นะครับวันนี้ นะ
Buddho
ทุกท่านก็ได้ร่วมบุญกันนะครับ
viya buddharo kantimahā tejaṃ
แบ่งปันต่อนะครับ ก็สามารถรอติดตามได้นะครับ โดยเฉพาะ ตอนเย็น
สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
mahānubhāvaṃ.
กล่าวคำว่าสาธุไปด้วยกันนะครับ
หลายคนนะครับที่เขามารอบูชานะครับ จะพยายามจองบูชาไปให้ได้เยอะที่สุดเพื่อจะไปแบ่งปัน
Sānaṃ.
ท่านก็จะเห็นนะว่าช่วงที่มีการประมูลสมเด็จปฐมฤกษ์นะครับ สมเด็จพระพุทธเจ้า 5 พระองค์นั้น นะที่ประมูลร่วมบุญ องค์สุดท้ายหมายเลข8ได้จบไป 500,000 เลยนะฮะ 500,000 บาท เดี๋ยวจะมีเปิดจองทางออนไลน์นะครับ ติดตามที่เพจ คุณติ๋งนะครับ ติ๋งจารุณีนะครับ จะเปิดให้จองทางออนไลน์นะครับ วันนี้ ที่ปลุกเสกเสร็จแล้วเปิดจองเสร็จแล้วนะครับ สามารถรับพระได้เลยนะครับ สามารถรับพระได้เลยสำหรับท่านที่ นะมารอ walk in นะครับ อยู่ที่ธรรมอุทยานณเวลานี้นะครับ
Dāna pāramī sampanno nissaṃsayaṃ so buddho bhagavā. Dāna upapāramī sampanno nissaṃsayaṃ so buddho
เทวราชนะเทวราช
Dāna paramatthapāramī
ชมบารมีหลวงปู่ไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
Saṅghaṃ
เดี๋ยวขออนุญาตจบ การไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ทุกท่านไปติดตามทางเพจนะ ทางเพจธรรมอุทยานนะครับ ที่ ไลฟ์สดอยู่ใน ณ ขณะนี้นะครับ ให้ท่านไปติดตามทางเพจนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมานะครับ ไลฟ์ ให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ กราบอนุโมทนาทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ